กินปาก
โหแล้วที
ตกลง
แกมาแกมาเร็วมึงออกสื่อบ้างเลย
ไม่เอา
เร็ว
โอ้ไม่เอา
อวยพรน้อง
อย่ากดดันดิ
เอาแค่เสียงเข้าเสียงเข้า มันภูมิใจเนี่ยที่มันเกิดมา มันเกิดมาเพราะอะไร
ไม่ต้องดีใจหรอกนี่เกิดมาต้องไปบอกพ่อแม่พ่อก็ขอให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของเรานะสุขสันต์ตลอดไม่บ้านเอ้าตึ๊บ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 
เอาเลยแล้วเหรอ
มองตาเลย
อ่ะจริงจังจริงจังจริงจัง
พี่แกมพี่แกมมาจริงจัง
จริงจังจริงจัง
เอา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 เลยเอาเลย
ไม่ไอ้ตรงนี้มันอาจจะแบบพลิกเลยนะ
เออเอาหน้าจริงจังแล้วซีเรียสซีเรียส
บอลดูอะ
ครับก็ขอให้น้องพีของเรานะ
ไอ้เหี้ยก็เหนือคอนเสิร์ต
คนซีเรียส
ไอ้เหี้ยเหมือนจัง
เอาจริงจังเลย
พี่แหละพี่อะติดทีมชาติมันตั้งนานแล้วตั้งแต่ยุคไบออนล็อบสันเนาะ
ก็วันนี้วันนี้วันดีวันดีครับ ก็ขอให้พีมีความสุขตลอดปีตลอดไปอย่าได้เจ็บอย่าได้จนแล้วก็วันที่สิบเนาะก็อาจจะมีอาจจะเป็นของขวัญให้กับพีครับ ก็พาทีมชาติไทยเข้ารอบ
ไม่เอาจานเดียวเป็นของขวัญเลย
ก็เป็นของขวัญเลยก็ได้ครับ พาทีมชาติไทยเข้ารอบ ชิงชนะเลิศครับ
อ่า
เนี่ยมามาโน่ก็กินผมก็กินเห็นไหม
เยี่ยมันโคตรอร่อยเลยจริง
มีฉันแล้วมาด้วย